รายวิชาวัสดุศาสตร์ 3 พว 32024 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่องสมบัติของวัสดุศาสตร์ 1. สมบัติทางเคมีเป็นสมบัติที่สำคัญของวัสดุ ซึ่งจะบอกลักษณะเฉพาะตัวที่เกี่ยวกับโครงสร้าง และองค์ประกอบของธาตุต่างๆ ที่เป็นวัสดุนั้น ตามปกติสมบัตินี้จะทราบได้จากการทดลองในห้องปฏิบัติการเท่านั้น 2. สมบัติทางกายภาพเป็นสมบัติเฉพาะของวัสดุที่เกี่ยวกับการเกิดอันตรกิริยาของวัสดุนั้น กับพลังงานในรูปต่างๆ เช่น ลักษณะของสีความหนาแน่นการหลอมเหลวปรากฏการณ์ที่เกิดเกี่ยวกับสนามแม่เหล็ก และสนามไฟฟ้า 3. สมบัติเชิงกลเป็นสมบัติเฉพาะตัวของวัสดุที่ถูกกระทำด้วยแรงโดยทั่วไป จะเกี่ยวกับการยืดและหดตัวของวัสดุความแข็งความสามารถในการรับน้ำหนักความสึกหรอ และการดูดกลืนพลังงาน 4. สมบัติทางความร้อนเป็นการตอบสนองของวัสดุต่อปฏิบัติการทางความร้อน เช่นการดูดซับพลังงานของของแข็งในรูปของความร้อน ด้วยการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิ และขนาดพลังงาน จะถ่ายเทไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าค่าวัสดุมี2บริเวณที่มีอุณหภูมิต่างกัน โดยวัสดุอาจเกิดการหลอมเหลว ในบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง การใช้ประโยชน์ของโลหะชนิดต่างๆ 1. การใช้ประโยชน์ของโลหะเหล็กมีการนำไปใช้ประโยชน์มากมาย ใช้เป็นวัสดุสำหรับงานก่อสร้างต่างๆ เช่น โครงสร้างอาคารเสาคานหลังคาสะพานเสาไฟฟ้าแรงสูง ในอุตสาหกรรมคมนาคมขนส่งก็มีการใช้เหล็กเป็นวัสดุสำหรับผลิตยานพาหนะต่างๆ เช่น รถยนต์ รถบรรทุกรถไฟเรือเดินสมุทร และเครื่องบิน 2. การใช้ประโยชน์ของโลหะดีบุกเป็นโลหะอ่อน จึงไม่ใช้ดีบุกในการผลิตชิ้นส่วนจักรกล แต่ด้วยคุณสมบัติเด่น ที่มีความทนทานต่อการกัดกร่อนของกรดและสารละลายต่างๆ ทนต่อการเป็นสนิมมีความเงางามสวยงาม และไม่ก่อให้เกิดสารพิษที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย จึงนิยมใช้ในการเคลือบแผ่นแม่เหล็กเพื่อผลิตเป็นภาชนะบรรจุอาหารและเครื่องดื่ม 3. การใช้ประโยชน์ของโลหะตะกั่วมีคุณสมบัติเด่นคือมีหลอมเหลวต่ำมีความหนาแน่นสูงมีความอ่อนตัวสูงความแข็งแรงอยู่ในเกณฑ์ต่ำมีคุณสมบัติหล่อลื่น และต้านทานการกัดกร่อนได้ดีการใช้ประโยชน์โลหะตะกั่วส่วนใหญ่ จะใช้ในอุตสาหกรรมทำแบตเตอรี่รถยนต์ ใช้ทำลูกกระสุน และยุทธภัณฑ์ ใช้ทำฉากเพื่อป้องกันรังสีต่างๆ 4. การใช้ประโยชน์ของโลหะสังกะสีเป็นโลหะที่มีจุดหลอมเหลวต่ำมีความเหนียวน้อย หรือเปราะอัตราการยืดตัวน้อย และมีคุณสมบัติต้านทานการกัดกร่อนได้ดี ใช้เคลือบผิวเหล็กเพื่อป้องกันการเกิดสนิมและการผุกร่อน ใช้ทำทองเหลือง โดยผสมกับโลหะทองแดงใช้ในอุตสาหกรรมยางเซรามิกยาสีสะท้อนแสง 5. การใช้ประโยชน์ของโลหะพลวง เป็นโลหะสีขาวเงินวาวมีคุณสมบัติแข็งเปราะไม่สามารถแปรรูปได้ที่อุณหภูมิปกติ แต่มีคุณสมบัติต้านทานการกัดกร่อนของกรดเจือจางได้ ใช้ในงานเกี่ยวกับเคมีท่อแผ่นมุงหลังคาใช้บูถังทำโลหะตัวพิมพ์โลหะบัดกรี 6. การใช้ประโยชน์ของโลหะนิกเกิลใช้ทำมาดน้ำประตูน้ำ ท่อสำหรับอุปกรณ์ส่งถ่ายความร้อน และวัสดุกรองในอุตสาหกรรมเคมีและการกลั่นน้ำมัน ใช้เคลือบผิวอุปกรณ์ประดับยนต์ต่างๆ รวมถึงเครื่องใช้ในครัวเรือนเช่นเตาไฟฟ้าหม้อหุงข้าวเตาปิ้งขนมปังเครื่องเป่าผม 7. การใช้ประโยชน์ของโลหะอลูมิเนียมเป็นโลหะที่มีคุณสมบัติเด่นในหลายด้าน เช่นมีความหนาแน่นน้อยน้ำหนักเบา และมีกำลังวัสดุต่อหน่วยสูงมีคุณสมบัติที่ยืดตัวได้ง่าย และมีความเหนียวมากทำให้สามารถขึ้นรูปด้วยกรรมวิธีต่างๆได้ง่ายนิยมใช้ทำเครื่องจักรอุปกรณ์ตลอดจนชิ้นส่วนเครื่องบินจรวดและรถยนต์เพื่อลดน้ำหนักของยานพาหนะให้น้อยลงและช่วยในการประหยัดเชื้อเพลิง